ต้มยำน้ำใสปลาบู่ใบกะเพราทำยังไงวันนี้เรามาลองทำกันดูครับปลาบู่ไม่ได้มีดีแค่นึ่งซีอิ๊วลองจับมาต้มยำบอกเลยว่าทีเด็ดสุดๆครับเริ่มจากเราตั้งน้ำให้เดือดนะครับปรุงรสด้วยเกลือชูรสนะครับตามด้วยเครื่องต้มยำมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดและก็หอมแดงครับรอให้น้ำเดือดจัดๆเราใส่เนื้อปลาบู่ลงไปครับสังเกตนะครับผมจะคนเพียงเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเนื้อปลาบู่เนี่ยเขามีความฟูนุ่มนะครับคนเยอะจะเละเอานะครับรอเดือดจัดอีกรอบนึงใส่ใบกะเพราลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยพริกขี้หนูสวนสับทั้งก้านเลยครับคนเพียงเล็กน้อยครับหลังจากนั้นปิดไฟเติมน้ำมะนาวลงไปครับแล้วก็คนเพียงเล็กน้อยเช่นเดียวกันครับใส่ในหม้อไฟร้อนๆนะครับบอกเลยว่าเตรียมตั้งวงได้เลยครับสังเกตนะครับปลาบู่เขาเนื้อเขาจะขาวและฟูนุ่มออกมากๆเลยครับเห็นไหมครับก่อนที่จะเสิร์ฟนะครับอย่าลืมนะครับโรยใบกะเพราอีกนิดนึงเพียงเท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะครับต้มยำน้ำใสปลาบู่ใบกะเพราไม่ยาก ลองทำกันดูนะครับ